สบายดีสวัสดีค่ะพี่พี่ทุกคนมือนอวานน้องเก๋มาอยู่ที่เม,มืองอาสภอนเมื่อนี้ก็มีงานนะทุกคนเนาะวันที่เศร้าตุลาคมสองห้าหกเจ็ดหรือว่าวันที่เศร้าเดือนสิบสองห้าหกเจ็ดนั่นเองจ้าเพื่อนมาตั้งอ่าก้อนบุญนะทุกคนเนาะบุญชงเหอวันที่เศร้าห้าเสาหกแต่อันนี้ก็คือมาเลาะบางก้อนก็มีหานหลายหานตังนะทุกคนเนาะอันนี้ก็เป็นหานซัดมาปุง้งอะไรกันนั่นมีหานนี่ปืนป่นนำ้ำใจทุกคนหานซัดม 2, าปรุ้งจะมีอยู่สองหานจ้า ทางหน้าน้องเกยนี่เลยหาหนึงแล้วกระทา่งทังนงเซิงหน้าในกรารหานึงเึ่ง,งทงั้งในในการสีมีทังเขาเจ้าขายเครื่องเสื้อผ้าเครื่องนุ่งคองถือของอยู่ของกินนะทุกคนเนาะแต่ว่าหานแต่ละหานกร็คือยังบมทหันได้มาเปิดเบิดทุกหาน้องเกศกับสิพาทุกคนเลาะบริเวณแถวอ,อ้อมๆที่เพิ่นเปิดหานในก้อนเพราะว่ายังอีลายมือเติมเนเพิ่นมาเพิ่นม,มาตั้งก้อนกันได้สี่ห้ามือนอะทุกคนนอะจากหอดมือแท้นี่ก็สิเป็นบอนที่ อเป็นมาสไลเดอร์แล้วก็มาดึงดึงเธทุกคนค่ะตอนนี้เพิ่นยังโปกว่าอยู่เพอแดดแต่ว่ามันเศร้ามันโบดๆจังเลยเชาน้องเพ่นจัสีดเปิร์ีเลยทุกคนเพราะว่าน้องเกมากะประมาณสี่โมงกว่าหรือว่าห้าโมงนี่เองมันยังแดดนี่ยไม่ทันได้โบดค่ะนงทุกคนสีเห็นเด็กๆเพื่อนลิ่นลดอยู่ทางหลังน้องเกยนี่แหละลดนี่กะไลเซอร์ค้นนึงนะเศร้าพันกิมนะทุกคนเนาะเพราะว่าเด็กน้อยในสี่เหนได้ผู้เยอะกะสีขี้ได้ยู่เพราะว่าคันเด็กน้อยประมาณสามปีคือหลานน้องเก๋์ขึ้นไปนี่ก็ต้องมีผู้่ขีน ซึ่งเพิ่กนกรนซิไลเป็นบุคคลเลยจ้ะขั้นขึ้นสองคนเพิ่นกันไลซี่0ี่พันเพราะว่าเพิ่นไลเป็นคนโมเดไลเป็นขั้นนะทุกคนเนาะก็ะซิมีเด็กๆหลายคนที่เพิ่นขึ้นขี้อยู่เนทุกคนในกระมวลเป็นนหนึ่งเพราะวาความสุขของเด็กๆเ,เนาะ น้องเก๋เองค่ะตอนยังน้นอยน,น้องเก๋บ้ได้เคยขึ้นรถหรือว่าขึ้นสไลเดอร์คือทุกคนในภาวะทรงนั้นนะ่ะคือน้องเก๋กับวาเซอร์บบมีงเงินนะทุกคนเนาะเห็นมู่เห็นคูขึ้นสไลเดอร์ตอนนั้นก็นกนเป็นเงินห้าพันกีบต่อถือทุกคนแต่ตอนนี้ก็เป็นไปหลายเต่อว่าสาวพันกีบต่อถือก็เลยบ้ได้ขึ้นก็เลยบบมีโอกาสลินมาสไลเดอร์บนโมนโมนยูทรงเด็กนะทุกคนเนาะแต่ว่าถึงน้องเก๋บ้ได้ขึ้นแต่ว่าทรงอันทุก หดยุกลุยุกหลานสินะก็เลยพาหลานหลานมาลินว่าเป็นแนวเลิกกระโมน้ำข่าวทุกคนได้เ,เบิ่งและะ้วกันเบบ่าเด็กน้อยเนาะมาเคืองลินเห็นทพ่เลิกก็เยอะหึ่นเยอะลินเลทุกคนให้แอบ,บลินนี่ค่ะพาเพิ่นวาสิขีรถอันนี้นะจากรถพี่ลนน้องเก๋กับบูฮูคือคือ,คอทางรถไฟนี่นะทุกคนแล้วกะ็มีเอานา้น้ำเนาะมีเพิ่นกำลังเแบบ่าเบิ่งเนาะ ยันตกลงเท่าทั้นี่นี่ๆยันเขาขี้ดยันเขาปีนเท่านั้นนี่ค่ะเลยทุกคนก็มีคนมากขนไปเนาะทุกคนเนาะก็ซ้ำเห็นอยู่ในภาพนี้เลยตอนนี้มะดึงดึงนี่เพิ่นก็เปิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วจ้าก็สิมีน้องๆเพิ่นไปรีน้ำจ้าทุกคนนี่นี่ทุกคนภายในอันภายในงานนี่ก็สิมีหารที่เพิ่นขายอยู่เคือมาสาเลเดอร์ก็มาดึงดึงอยู่นี่เนาะน้องเกศิมาเล่เบื้องขวตอนนี้เนาะลืมหิวข้าวทุกคนเลยสีเลอ่เบื้องว่าสีเอาเปลืก้อนทุกคนเอ้ยก็มีลูซอลูสีกุ้งเนาะทุกคนเนาะ อันกุ้งนี้สิเป็นกุ้งแป้งไม้หนึ่งสิบพันกีบจ้าทุกคนสามตัวนาะแล้วก็สิมีลูซอลูซีนเป็นไม้ยออันนี้ก็เป็นไม้ห้าพันกีบน้องกีก็เลือกไปอยู่สามไม้จ้าทุกคนก็เป็นเงินเศ้าพ,พันกีบเศ้าพันกีบเดอ้อกุ้งไม้หนึ่งสิบพันแล้วก็ย่อไม้หนึ่งห้าพันน้องกีเอาสองไม้ก็พูดเป็นสิบพันสิบบวกสเป็นเศ้าจ้าเนจะสิมีคอนโดคอนโด สีเหลืองสีแดงแล้วก็อื่นๆหลายเนาะน,นี่นี่นี่อันนี้สิเป็นลูกสีใหญ่จะทุกคนบังน้ำจิ้มเพิ่นน้ามันเหนียวเนื้อนะแห้งแต่ว่ามันอ้อสีส้มๆทุกคนเอ,อน้องกิลองกินบ่งแล้วทางหน้าฮน จี่หานหน่ออ้อสีส้มๆค่ะบางคนก็มากบางคนก็บ่มากนะทุกคนเพราะว่ามันตู่ยบางคนก็สีมากแบบมันแหลวๆจากน้อยนะทุกคนเนาะอาหาริ่งกะสีขายดีอยู่เลยทุกคนมีลูกค้าเข้ามาเลยเลยเนาะเพราะว่ามันมีหลายอันแห้งให้เลือกแล้วกะบางคนก็แซ่บนะทุกคนเนาะคันคนมากน้ําจิ้มนะบางคนก็แบบธรรมดาเพราะว่ามักแบบตุ่ยๆแน่ตูหลวแน่กับบ้านทุกคนจิ้มเพื่อนังเกียรตนะทุกคนเนาะโดยมีกุ้งแล้วก็แล้วก็ย่อนั่นเองจ้าเอาน้ำกันสาไม้เลยสิไปป้อนหลานๆน้ำ ฮัลจหลทุกคน นี่จะาเพิ่มกะแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะน้องเก๋กะสิได้รับประทานแล้วตอนนี้นะเย้เย ے ทุกคนถึงขั้นตอนการจ่ายเงินแล้วจ้าหุยเงินน้องเก๋ว่าพอตรงได้ขอเพิ่มเร้วทุกคนเอ้ยนี่จ้าตอนนี้ก็คบรบแล้วเนาะสาวพันจ้าทุกคนเท่าก,ก็ได้มาแล้วจ้าส่วนที่เทาซื้อไปเท่าก็สีลงมือกินกันได้เลยทุกคนไปเบิ่งน้ำกันเนะาะว่าหลานหลพน่นสัญญา้องเก๋กินบลืมเลย่อขั้นบริ้ยา้องเก๋กะสีได้กิน,น,น,กกกนคนเดียวป้า โคเสบเลยทุกคนเอ้ยแย่น้ำสกินน้ำนองเก๋ปนนอนี่นี่ทุกคนวิมาแล้วจ้าสามลุห้าพันกีบห้าพันกีบด้วยทุกคนเด้อนงสีย้อนเยอะแหงแลนมากินน้ำนองเก๋เลยจ้ะทุกคนกินไปลุหนึ่งเนาะเบิ่งเีมาเพิ่นสีเยอะอีกบนะทุกคนเนาะนงเก๋ก็กินพอน้องเก๋ได้ทุกคนเลยเพราะว่าท้องห้องจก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 คิวแหงนะทุกคนเราก็เลย กลินเปเซนี่น้องเกศีผ้ามาเบิ่งมองโอนนามาเพิ่นสกินบ่ฮะสรุปน้องเก้เหอแล้วเพิ่นกระบก,กินเนาะจะเพิ่นมากเพื่นนะทุกคนน้องมองโอนในสงสัยยาลินแห้งแล้วแต่ว่าตอนนี้เพิ่นแปลงระบบไฟระบบเพือเพิ่นยังไม่ทันแล้วก็เลยไต้นหนังอยู่ในโลทานะทุกคนน่ารอนี้ก็ราคาลินตกอยู่ประมาณ3,000กีจจ้ะทุกคนนี่น้องเกศเอากุ้งคืมอมโอนต่อไปว่าน้องมองโอนสกีนมาน้อง,มองโอนกระบก,กินคือเกา แล้วก็มาน้องจียนน้องเจียนก็กินเหมือนเดิมค่ะน้องโมอนก็บอกกินมาตอนน้องเซรินน้องเซรินสิกินบ่ทุกคนแลนนี่แลนนี่นะเกศสวยนะเรียบร้อยเจียนเจียนกินจุ้งไปเรียบร้อยแล้วก็มาตอยของยายน้ำเด้อยายน้ำสกินบ่ยายน้ำวันนั้เลอะอร่อยบ่ยายน้ำโอ้แซ่บแซ่บแซ่บเพื่อนว่าน้องเกศกักาดมุยมุยเพราะน้องเกศน้อเหลือซินสุดท้ายแล้วเด้อผู้เลือสกินเด้อวันนี้เนะใคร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 จะกินนะลุ้นลุ้นทุกคนเคอสิกินวันนี้ น่ะาสารุปก็คือคือสิวป็น้องเก๋อเองจ้ากินกะยังไปทันเบิดคักเมาทุกคนเนาะยังยำกระตุ้ยกระตุยย้ยนี่น้ำกระกินทางหลังยู่จะทุกคนตอนนี้ยายน้ำเิ่นแค้นเลยทุกคนไอต้องแก้แค้นด้วยการดื่มน้ำหัวเสือหรือว่าน้ำเปล่านี่เนาะจ้าเป็นแก้วใหญ่เนะะาะราคาแก้วหนึ่งแปดพันบางหางกระขายสี่พันทุกคนเป็นน้ำยอดฮิตของบ้านเฮาเลยนี่น้องแฟดโอ๊ตโปรไว สรุปก็ได้ขึ้นมาสไลเดอร์ม,มาเรียบร้อยจ้าทั้งสองคนเลยแย่านำกะกำลังทำการบอกโอ้น้องแฟดอยไปหันไปนี่เด้อว่าสันยันมูเย็บได้ตัวตัวเองถึงคนจิว,อว,อว,อวนอทุกคนนะแล้วก็มีน้องจิยอนอยู่ทั้งทิงนง เป็นคนเบิ่งน้องน้ำทุกคนจาได้บ่หรือว่าแยกออกบอ่ววาหมู่โอนกับเซอร์นี่รินเป็นคนเลือแน่ทุกคนเพื่นกระดองแบบแบบความตีเจอแห้งแล้วทุกคนเนาะเพราะว่าเพื่อนกระโดดสูมาลินแบบนี้หึงหึงจังนี่ก็เลยมือนี้ก็ถือโอกาสดองลินสนุกสนานเลยจ้าทุกคนหลังจากที่น้องแฟนนไปอ่ะลินมาไซเลอร์ไรเดอร์ น้องเก๋กับภาคพิษภาคถือทุกคนเลยน้องแฟนฮ้นมาสาเลเดอร์กับน้องจียอนเฮ้าสองคนสองไอ้น้องกับภากันนังเฝ้าน้องแฟดยันเลยทุกคนเนาะภากันไทหฮอไทสองเอ้น้องเฮากับนังเฝ้าน้องแฟดไปถึงเติบแล้วทุกคนน้องแฟดเซอลินและก็บสองไอ้น้องเฮากับสีผ้ากันกับแล้วรวมทั้งห้าคนในทุกคนมื่อนี้นะขี่รถมอเตอร์ไซค์สีแดงคู่ใจมาจ้านี่ทุกคนน้องแฟดก็ลงมาและก็สีผ้ากันกับแล้วเด้อทุกคนเด้อบาย